สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมน้องไอเฟลครับผม ปัจจุบันนี้อยู่บริษัทวิชวันนะครับ ทำงานด้านการฝึกอบรม เวลาว่างก็จะหาเวลาไปหานักศึกษามหาวิทยาลัยมาทำค่ายด้วยกัน ไปหานักศึกษานะฮะ ก็จะมีซุงมีเสื้อแจกให้น้องๆเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับน่าอิจฉาใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำกางเกงในแจกน้องนักศึกษานะครับต่อไป วันนี้เนี่ยผมก็เห็นทุกท่านมาแนวแบบว่าปึ่งปึ่งโป้งชงจึงทั้งเอวทั้งหัวไปหมดแล้วนะฮะผมก็รู้สึกว่าถ้าผมจะเล่นแนวท่านนี้มันก็คงจะ
ก็ได้นะ
ไม่เข้ากันนะครับ
ก็ได้นะ
ผมก็เลยมาแบบแนวใสๆแบบแนวเด็กมหาลัยหรือว่าเด็กๆที่ผมพาเล่นนะครับ มาแนะนำเพลงหนึ่งซึ่งบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินหรือบางท่านก็เพิ่งจะเคยได้ยินนะครับ ทีนี้เนี่ยต้องขออนุญาตทุกท่านนิดนึงจับคู่กันครับผม จับคู่
จับขี้
จับคู่กันครับ
จับขี้ จับขี้อะ